สวัสดีนักเรียนม สอง ที่น่ารักครับ ในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับรากที่สอง ทบทวนรากที่สองของ A ที่เราเรียนไปในคลิปที่แล้วนะครับ รากที่สองของ A เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองคำตอบใช่ไหมถ้าใช้คำว่ารากที่สองเนี่ยมันจะมีอยู่สองคำตอบ ก็คือคำตอบที่เป็นบวกถูกไหมกับคำตอบที่ติดลบก็คือตัวเลขตัวเดียวกันนั่นแหละเพียงแค่ใส่บวกกับไม่ใส่เอ้ยใส่ลบกับไม่ใส่ลบแค่นั้นเอง ทีนี้ในเรื่องในบทคลิปนี้นะครับเราจะไปโฟกัสที่รากที่สองที่เป็นบวกนะครับรากที่สองที่เป็นบวกก็คือจะไม่คำตอบไม่ติดลบนั่นเองโดยเราจะใช้เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอ่าซึ่งสัญลักษณ์อันนี้นะครับก็อ่านได้หลายแบบนะครับมีการเรียกชื่อหลายแบบอย่างเช่นกรณที่สองของ A square root A หรือว่า root A นะครับหรือเราก็จะเรียกสั้นๆว่า root A ละกันเนาะนะครับโดยที่ตัวอย่างเช่นนะครับถ้ารากที่สองของเก้าเราต้องคิดว่าเลขอะไรที่คูณกันสองครั้งเราได้เก้าได้เก้านะครับคูณกันสองตัวได้เก้าหรือยกกำลังสองเราได้เก้าซึ่งเลขตัวนั้นก็คือสามถูกไหมครับสาม สาม เก้าเพราะฉะนั้นรากที่สองของเก้าก็จะมีสามแน่นอนว่าพอมีสามแล้วปุ๊บก็จะต้องมีลบสามด้วยถูกไหมครับมีลบสามด้วยแต่ถ้าเป็นรูทเก้าครับเป็นรูทเก้าแบบนี้เวลาจะถอดรูทออกมานะครับเราจะตอบแค่ตัวเป็นบวกครับตัวที่จำนวนเป็นบวกซึ่งมันก็คือมันเป็นสามกำลังสองเนาะเพราะฉะนั้นก็รูทเก้าก็จะมีค่าเท่ากับสามแบบนี้นะครับเอาแค่ตัวจำนวนเต็มบวกมาตอบนะครับไม่เอาลบมาตอบมีแค่คำตอบเดียวนะครับถ้าอยู่ในรูปของรูทนะครับแต่ว่าถ้าโจทย์ถามหารากที่สองจะต้องมีสองคำตอบมีอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบแต่ว่าถ้าเป็นรูทเฉยๆเป็นเป็นสัญลักษณ์รูทแบบนี้คำตอบเอาเฉพาะแค่ตัวที่เป็นบวกนะครับเอาเฉพาะแค่ตัวที่เป็นบวกมาตอบโอเคทีนี้เรามาดูต่อไปครับแบบนี้ก็ถอดง่ายเนาะถอดรูทอย่างเงี้ยเลขแบบนี้ก็ถอดง่ายครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าถ้ามันเลขไม่เป็นแบบนี้ล่ะเลขมันเป็นเยอะๆอย่างเช่นอันนี้ครับในตัวอย่างนี้เห็นไหมจงหาค่าของรูทสามพันสามร้อยหกสิบสี่ถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำอย่างไรนะครับถ้าเป็นแบบนี้จะทำยังไงมีเทคนิคครับเคล็ดไม่ลับถอดรูทง่ายๆนะครับมีขั้นตอนทั้งหมดอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันแบบนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลขยกกำลังเลขที่ยกกำลังสองแล้วมีเลขท้ายเหมือนกันครับเรามาดูครับดูไปทีละตัวเนาะอ่ะโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับอย่างเช่น อ่าหนึ่งครับหนึ่งกำลังสองหนึ่งกำลังสองก็จะได้หนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งถูกไหมครับหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งอ่าสองกำลังสองสองสองเป็นสี่อ่าสามกำลังสามเอ้ยสามกำลังสองครับสามสามเก้านะครับ สี่กำลังสองครับสี่สี่สิบหก อ่าห้าครับห้ากำลังสองครับ เป็นห้าห้ายี่สิบห้า โฟกัสที่ตัวลงท้ายนะครับลงท้ายอันนี้ก็คือหนึ่ง ถ้าหนึ่งกำลังสองลงท้ายด้วยหนึ่ง สองกำลังสองลงท้ายด้วยสี่ สามกำลังสามเอ้ยสามกำลังสองลงท้ายด้วยเก้า สี่กำลังสองลงท้ายด้วยหกนะครับหก ห้ากำลังห้าครับลงท้ายด้วยเลขห้าครับอ่ะต่อไปหกครับหกกำลังสองครับหก หก สามสิบหกอ่ะเราใส่ตรงนี้ครับ หก หกครับหกกำลังสอง หก หก สามสิบหกแสดงว่าตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลขหกครับยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วยเลขหกจะมีสี่กำลังสองกับหกกำลังสองนะครับต่อไปครับเจ็ด เจ็ดครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าครับ อ่าลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับคู่กันเนาะอ่าถ้ามันเป็นเลขเก้าจะต้องสงสัยเก้า สามกับเจ็ดไปเกาะไว้นะครับ ต่อไปครับแปดครับแปด แปด หกสิบสี่ลงท้ายด้วยเลขสี่ครับก็คู่กับเลขสองแล้วก็เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดครับลงท้ายด้วยเลขหนึ่งครับ อ่าอันนี้คือตัวที่คู่ที่ลงท้ายเหมือนกันนะครับลงท้ายเหมือนกัน ยกกำลังสองแล้วได้เลขลงท้ายเหมือนกันซึ่งเลขลงท้ายก็จะมีเลขหนึ่งซึ่งเลขหนึ่งก็คือหนึ่งกำลังสองกับเก้ากำลังสองเลขสี่ก็คือจะมีสองกำลังสองกับแปดกำลังสองเลขเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้าครับมีสามกำลังสองกับเจ็ดกำลังสองลงท้ายด้วยหกก็จะมีสี่กำลังสองกับหกกำลังสองและเลขห้าลงท้ายด้วยเลขห้ามีแค่เลขห้าเลขเดียวก็คือห้ากำลังสองนะครับโอเคตรงนี้นะครับนักเรียนต้องจำให้ได้เนาะมันไล่แบบนี้แต่ว่ามันก็ท่องไม่ยากหรอกนะครับว่าหก สาม หก เจ็ด เจ็ด สิบเก้ามันเป็นเลขที่เราไอ้นี่อยู่แล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนครับขั้นตอนขั้นตอนทั้งหมดมีอยู่สี่ขั้นตอนครับเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งครับนับจากตัวข้างหลังมาสองตัวแล้วแบ่งขีดโอเคเราไปที่ตัวอย่างกันเลยนะครับ ทำไปทีละขั้นตอนนะโอเคเราเขียนอันนี้มาครับเขียนเอ่อสาม สาม หก สี่ไว้ครับสาม สาม หก สี่ครับขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่าให้เรานับจากตัวข้างหลังแล้วแบ่งขีดมาตัวข้างหลังสองตัวแล้วขีดแบ่งอ่าข้างหลังมาสองตัวขีดแบ่งตรงนี้อ่า ขีดแบ่งเสร็จแล้วครับขั้นตอนที่สองบอกว่าดูเลขกลุ่มหน้าหาเลขยกกำลังที่ไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดนะครับจะได้คำตอบในหลักสิบโอเคหาเลขที่ ไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดจากตัวนี้ครับจากตัวนี้ หาจากตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะครับสาม สามสิบสามเลขที่ไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดครับสามสิบสามไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดก็คืออะไรครับสามสิบสามไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดก็คือเลขห้าถูกไหมครับนี่ก็คือเลขห้า นะครับก็คือเลขห้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเลขห้ามาครับ อ่าโอเคนะเราจะเลือกเลขห้ามานะครับโอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเลขห้าครับห้ากำลังสองจากห้ากำลังสองเนี่ยมันเท่ากับยี่สิบห้าไม่เกินและใกล้เคียงที่สุด อือฮึไม่เกินและใกล้เคียงที่สุดเพราะจะได้คำตอบในหลักสิบเพราะฉะนั้นคำตอบของ ค่านี้นะครับถอดรูทแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นห้าสิบกว่าๆครับเป็นห้าสิบกว่าๆห้าสิบอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคแล้วจะมาเป็นห้าสิบเท่าไหร่เป็นห้าสิบเท่าไหร่แล้วก็จะไปดูครับดูจากตัวขั้นตอนที่สามครับดูเลขกลุ่มหลังหาเลขยกกำลังที่มีที่มีเลขลงท้ายด้วยเลขนั้นนะครับมันลงท้ายด้วยเลขอะไรครับลงท้ายด้วยเลขสี่ถูกไหมครับลงท้ายด้วยเลขสี่เราก็ต้องไปดูครับว่า เลขอะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วยเลขสี่ครับ อ่ามันมีเลขอะไรบ้างที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ก็คือมีสองกำลังสองกับ แปดกำลัง แปดกำลังสองนะครับ ก็จะว่าได้จากลงท้ายด้วยเลขสี่เนี่ยมันได้จากอะไรมันได้จากสองกำลังสองกับ แปดกำลังสองเพราะฉะนั้นครับคำตอบของเราจะได้เป็นในหลักหน่วยถูกไหมคำตอบเนี่ยถอดรูทออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ ถ้าไม่ตอบห้าสิบสอง ก็จะต้องตอบห้าสิบแปดครับมีอยู่สองคำตอบนี้นะครับจากนั้นเราก็ลองตรวจคำตอบดูนะครับตรวจคำตอบดู ว่าอันไหนใช่ตรวจยังไงครับตรวจคำตอบตรวจยังไงอ่าตรวจหาคำตอบ ตรวจยังไงครับตรวจหาคำตอบแล้วก็เอาตัวเลขมาสักตัวหนึ่งเอาห้าสิบสองครับจับมันมาคูณกันดูครับว่ามันจะได้ตามที่โจทย์กำหนดไหมหรือว่าได้ตามที่ตัวเลขที่อยู่ในรูทไหมนะครับอ่าห้าสิบสองคูณ ห้าสิบสองครับ ห้าสิบสองคูณห้าสิบสอง โอเคนะห้าสิบสองคูณห้าสิบสองนะครับ สองสองสี่อ่าสองสี่สองห้าสิบ ห้าสองสิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่งใช่ไหมห้า ห้าห้ายี่ห้าใช่ไหมเป็นยี่สิบหกอ่ะโอเคได้สี่ศูนย์เจ็ดสองจะเห็นว่ามัน มันไม่เท่ากันถูกปะมันไม่เท่ากัน นะครับมันไม่เท่ากัน นะครับมันไม่เท่ากันกับที่มันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับมันไม่เท่ากันกับที่อยู่ในรูทเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะต้องเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นห้าสิบแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า นะครับตอบรูทสามพันหกสิบสี่นะครับ รูทสามพันหกสิบสี่นะครับมีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปดนั่นเองแต่ว่าถ้าเราแบบหารเสร็จเอ้ยคูณเสร็จแล้วนะครับได้คำตอบที่มันตรงกับตัวที่อยู่ในรูทแล้วก็เอาคำตัวนั้นมาตอบเลยนะครับก็จะได้เป็นห้าสิบแปดนั่นเองนะครับ โอเคดูอีกสักโอ้อ่าแบบนี้นะครับอ่า อีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าตัวอย่างนี้ครับ สี่ อ่าจงหาค่าของ รูท สี่พันเก้าสิบหก นะครับ ขั้นแรกจำได้ไหมขั้นแรกทำอะไร ขั้นแรกเขียนเลขมาแล้วก็แบ่ง แบ่งนับจากข้างหลังมาสองตัวแล้วแบ่งถูกไหมครับอ่ะเขียนเลขมานะครับ เขียนเลขมาแล้วก็แบ่ง เขียนเลขมาแล้วก็แบ่งครับ สี่ ศูนย์ หก เก้า อ่ะ เก้า หก แล้วก็แบ่งครับ พอแบ่งเสร็จแล้วครับ จากนั้นดูกลุ่มหน้า ว่าไปหาเลขที่ยกกำลังสองแล้วใกล้ใกล้เคียงแต่ไม่เกินนะครับ สี่สิบ ใช่ไหมอ่ะ สี่สิบ เราดูซิ สี่สิบ เราจะเลือกอะไร สี่สิบ ก็จะมีเจ็ดสิบ มีเจ็ด เอ่อ มีเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า กับ หก หก สามสิบหก เราก็เลือกหกครับ เพราะว่ามันไม่เกินถูกปะมันไม่เกิน เพราะฉะนั้นเราก็เลือกหกมานะครับ เป็นหกกำลังสองเนี่ยเท่ากับสาม เท่ากับสามสิบหกถูกไหมครับ หกกำลังสองเท่ากับสามสิบหก อ่าโอเค เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นหกสิบกว่ากว่า เป็นหกสิบกว่ากว่ากว่าเท่าไหร่กว่าเท่าไหร่ก็ไปดู อ่ากว่าเท่าไหร่ไปดูตัวเลขลงท้ายที่อยู่กลุ่มหลังถูกไหมครับ กลุ่มหลังมันเป็นเลขหกแล้วก็ไปดูว่าเลขหกเนี่ยมันได้จาก ได้จากเลขอะไรยกกำลังสองบ้าง เลขหกเนี่ยได้จากอะไรยกกำลังสองบ้างนะครับ เลขหกเหรออ่ะเลขหกกลับไปดูซิเลขหก เลขหกคืออะไรครับ มี สิบหกกับสามสิบหกใช่ไหมมีสี่กำลังสองกับหกกำลังสองอ่าเพราะฉะนั้น ลงท้ายด้วยหกก็ได้จาก สี่กำลังสอง หกกำลังสองเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะครับคำตอบในข้อนี้ ก็จะต้องตอบไม่หกสิบสี่ก็จะต้องเป็น หกสิบหกครับไม่หกสิบสี่ก็หกสิบหก สองอันนี้แหละ จากนั้นเราก็ตรวจคำตอบครับตรวจหาคำตอบ ตรวจหาคำตอบ นะครับเลือกมาสักหนึ่งตัวเอาอะไรก็ได้นะครับเอาอะไรก็ได้มาคูณอ่าอันนี้ครูจะลองคูณ หกสิบสี่อ่าหกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ครับจับมาคูณกัน อ่าหกสี่ยี่สิบสี่เอ้ยหกหก สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่งหกสี่ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้าใช่ไหมครับหกสี่ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองหกหกสามสิบหกเป็นสามสิบแปดอ่าได้หกได้เก้าอันนี้ได้สิบทดหนึ่ง อันนี้ได้สี่อ่าเท่ากันกับอันนี้เลยเห็นไหมเท่ากันถ้าเท่ากันแบบนี้แสดงว่าคำตอบก็คือหกสิบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบ นะครับเราก็จะตอบ อ่าเราก็จะตอบว่า รูทสี่พันเก้าสิบหกนะครับเท่ากับ หกสิบสี่นั่นเองนะถอดรูทง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับอ่าต่อไปให้นักเรียนลองทำดูเองนะครับ ลองทำดู เนาะลองทำดูว่าจะได้ดูว่าตัวเองเข้าใจหรือไม่นะครับ นักเรียนที่แบบดูแล้วงงเออไม่เข้าใจครูพูดเร็วเกินไปก็ดูคลิปหลายๆรอบนะครับ ดูวนๆไปโอเค อันนี้ก็เป็นงานนะครับให้นักเรียนทำนะครับ หาหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ นักเรียนก็เหมือนเดิมครับ จดตามที่ครูสอนแล้วก็ทำแบบฝึกหัด ห้า ข้อนี้เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายรูป และอย่าลืมนะครับ เขียนชื่อของตนเองที่ท้ายส่วนท้ายของงานด้วยเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของงานชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปที่ใน Google Classroom หรือถ้าใครที่เข้า Classroom ไม่ได้หรือทำไม่เป็นก็ส่งมาที่แชทส่วนตัวของครูได้นะครับครูก็จะตรวจแล้วก็เช็คให้คะแนนไปให้คะแนนไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ